ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง HoroNewGen นะคะ และขอสวัสดีชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านค่ะ ก่อนอื่นต้องขออภัยก่อนนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ไม่สามารถปล่อยคลิปได้ครบทั้ง สิบสอง ราศีนะคะ เนื่องจากปัญหาด้านสุขภาพคือมีอาการป่วยเนาะ เลยทำให้ขาดหายไปทั้งหมด สี่ ราศีด้วยกัน ในเดือนนี้จึงได้ทำ สี่ ราศีแรกที่ขาดหายไปให้ก่อนเลยนะคะ ค่ะ และมาถึงคิวของลัคนาราศีกันย์แล้วนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นต้องขออธิบายก่อนนะคะว่าเราจะใช้ลัคนาในการทำนายดวง และลัคนานี้ได้มาจากการที่ต้องคำนวณด้วยเวลาเกิดหรือที่เรียกว่าเวลาตกฟากนะคะ ทุกท่านสามารถหาลัคนาได้ด้วยตัวท่านเองนะคะ โดยการเข้าไปตามฟรีเว็บไซต์ต่างๆ หรือแม้แต่ใต้คลิปที่เราแปะลิงก์เอาไว้ให้ ท่านสามารถลองไปคีย์ข้อมูลลงไปวันเดือนปีเกิด และที่สำคัญเวลาเกิดต้องแม่นยำนะคะ และคำนวณออกมาในเว็บไซต์จะคำนวณให้นะคะ ว่าท่านลัคนาอะไร เมื่อทราบลัคนาแล้วให้มาฟังตามคลิปตามลัคนานั้นๆได้เลยนะคะ ค่ะ และเรามาดูกันนะคะว่ากระดานวงกลมที่อยู่ตรงหน้าท่านนี้คือการจำลองจักรวาลบนท้องฟ้าลงมาอยู่บนหน้ากระดานนั่นเองนะคะ และดวงดาวต่างๆบนท้องฟ้าเราจะใช้แทนด้วยสัญลักษณ์เลขไทยที่มีสีแตกต่างกันไปที่วางไว้บนหน้ากระดานนี้นะคะ ค่ะ และในจักรวาลของเรานี้ถูกแบ่งออกเป็น สิบสอง ส่วนด้วยกัน แต่ละส่วนเนี่ยเราจะเรียกว่าราศี ราศีของจักรวาลนี้ซึ่งเรียกรวมว่าจักรราศีนั่นเองนะคะ ค่ะ และในการเคลื่อนตัวของดวงดาวก็จะมีการเคลื่อนตัวเป็นวิถีวงกลม ในลักษณะแบบนี้ที่เราเห็นในหน้ากระดานก็จะมีการเดินแบบ เอ่อ ทวนเข็มนาฬิกานะคะ ในกรณีที่เป็นดวงดาว แต่ในกรณีที่เป็นเงาของโลก เช่นพระราหูและพระเกศก็จะเดิน เอ่อ ทวน เอ่อ เดินตามเข็มนาฬิกานะคะ ค่ะ และสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนเมษายนนี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ ต้องบอกและอธิบายอย่างนี้นะคะว่าชาวลัคนาราศีกันย์มีดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนหรือดาวประจำตัวท่าน ซึ่งดาวพระพุธแทนด้วยสัญลักษณ์เลขไทย เอ่อ เลขสี่ไทยนะคะ ซึ่งมีสีเขียว เอ่อ ในช่วงต้นเดือนช่วงวันที่หนึ่งเมษายนเนี่ย ดาวพระพุธเองเนี่ยจริงๆแล้วยังอยู่ในลัคนาราศีมีนอยู่ ซึ่งในช่วงต้นเดือนเนี่ยจริงๆแล้ว เอ่อ จะมีเพียงแค่ดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธสถิตอยู่ในภพเรือนปัตตนิหรือภพเรือนคู่ครองนะคะ และตำแหน่งนี้นี่เองที่ดาวพระพุธเนี่ยจะได้ตำแหน่งเป็นประและเป็นนิจด้วยก็คืออ่อนแรงมากพอสมควร แต่ในขณะเดียวกันมีดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวคู่ที่ทำให้ส่งเสริมพลังซึ่งกันและกันนะคะ ทำให้มีเรื่องเกี่ยวกับเอกสารวิชาการ เก็อาจจะไม่ได้ทำให้ท่านชาวลัคนากันอ่อนแรงมากสักเท่าไหร่ แต่ว่ามีเรื่องให้ต้องทำเกี่ยวกับเรื่องของการคิดการวางแผนนะคะ ค่ะ แต่หลังจากนั้นวันที่ สี่ เมษายนเนี่ยดาวพระพุธเอง เจ้าตัวเจ้าชะตาเองจะเดินทางยกย้ายเข้าสู่เรือนมรณะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อ ร่างกายแล้วก็สุขภาพที่อาจจะอ่อนแรงลง แต่ในบางท่านที่ทำเรื่องเกี่ยวกับงานด้านแดนไกลหรือวางแผนมาก่อนหน้านี้ในเรื่องของการเดินทางไกล ท่านก็มีแนวโน้มที่จะต้องเอ่อย้ายโยกย้ายที่อยู่หรือไปอยู่แดนไกลเช่นกันนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกัน และในขณะเดียวกันท่านใดที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเอ่อชีวิตทรัพย์สินประกันภัยหรือการรักษาต่างๆ เชื้อโรคหรือโรงพยาบาลสิ่งต่างๆเหล่านี้ถือว่าเป็นอาชีพที่จะทำให้ท่านเฟื่องฟูได้ในเวลานี้นะคะ ค่ะและย้อนกลับมาดูที่ตำแหน่งภพเรือนปัตตนิคือภพเรือนคู่ครองนะคะ ที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้ก็จะมีดาวพระอาทิตย์กับดาวพฤหัสสถิตอยู่ ซึ่งดาวพฤหัสแทนด้วยสัญลักษณ์เลขห้าไทย มีสีส้ม ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ดาวพฤหัสได้สถิตอยู่ในภพเรือนอริมาเป็นระยะเวลาหลายเดือน ซึ่งทำให้ชาวลัคนาราศีกันเนี่ยมีความอึดอัด มีความเอ่อไม่สามารถที่จะขยับขยายชีวิตได้เลย รู้สึกว่ามันยากมันเหนื่อยเหลือเกิน แต่นับจากวันที่ แปด เมษายนเป็นต้นไปดาวพระพฤหัสซึ่งแทนด้วยสัญลักษณ์เลขห้าไทยมีสีส้ม จะยกย้ายเข้าสู่ภพเรือนปัตตนิหรือภพเรือนคู่ครอง มาพบกับดาวคู่มิตรก็คือดาวพระอาทิตย์นะคะ พระอาทิตย์เป็นมิตรกับครูนะคะ และเล็งมาที่ตัวตนของชาวลัคนาราศีกันแบบนี้ ต้องบอกเลยว่าเป็นเหตุการณ์ใหญ่ที่สำคัญมากๆในรอบปีนี้เลยก็ว่าได้นะคะ จากเดือนนี้เป็นต้นไปนับไปเลย สิบสอง เดือนนะคะ ดาวพฤหัสจะสถิตอยู่ในตำแหน่งนี้ และก็เล็งมาที่ชาวลัคนาราศีกัน ซึ่งจะส่งเสริมให้ชีวิตท่านมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่รุ่งโรจน์มากนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของคู่ครอง คู่ค้า คู่สัญญา หากท่านใดที่ยังโสดอยู่ ปีนี้เป็นปีแห่งการที่ท่านจะได้พบเจอกับคู่บุญคู่บารมี คู่สร้างคู่สมนะคะ และอีกเหตุการณ์หนึ่งที่สำคัญนะคะ ที่เพิ่งจะผ่านมาก็คือวันที่ สามสิบ มีนาคม พระราหูเองก็ได้ยกย้ายออกจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมษ ซึ่งจริงๆแล้วพระราหูเองเนี่ยเป็นเจ้าเรือนแห่งภพเรือนอริของชาวลัคนาราศีกันนะคะ เมื่อท่านยกย้ายเข้าสู่เรือนมรณะแบบนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นความยากความเหน็ดเหนื่อยอุปสรรคต่างๆ หรือเรื่องความขัดแย้งต่างๆ หรือศัตรูท่านกำลังจะหมดไป เพราะหมายความว่าศัตรูกำลังจะเดินทางเข้าสู่มรณะไปแล้ว ศัตรูจะหมดไป อุปสรรคจะหมดไปนะคะ ยิ่งเป็นทางสว่างหรือทางโล่งทางสะดวกให้กับชาวลัคนาราศีกันจากนี้ไปยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ แต่ในขณะที่เดือนเมษายนนี้ เอ่อ ดาวพระพุธที่เป็นดาวประจำตัวท่านเนี่ยมาพบกับพระราหูในเรือนมรณะแบบนี้ ต้องบอกว่าต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจา แล้วก็อารมณ์ด้วย เพราะว่าอาจจะทำให้ท่านมีความหงุดหงิดง่ายๆ แล้วก็คำพูดคำจาอาจจะรู้สึกทำให้เกิดความขัดแย้งกับผู้ที่รับฟังคำพูดของท่าน ขอให้ใช้สติตั้งสติก่อนที่จะพูดกับใครนะคะ อ่าอีกเรื่องนึงถัดมานะคะคือเรื่องของการเงิน เรื่องของการเงินเนี่ยเราจะมาดูกันที่ดาวพระศุกร์ก็คือแทนด้วยสัญลักษณ์เลขหกไทยมีสีฟ้านะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ดาวพระศุกร์เนี่ยได้สถิตอยู่ในภพเรือนปุตตะ และวันที่หนึ่งเมษายนเนี่ยดาวพระศุกร์จะยกย้ายเข้าสู่เรือนอริ มาพบกับดาวพระอังคาร ซึ่งแทนด้วยสัญลักษณ์เลขสามไทยมีสีชมพู และเนื่องจากการที่ดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีกันเดินทางเข้าภพอริแบบนี้ ต้องบอกเลยนะคะว่าเดือนเมษายนเป็นช่วงเวลาที่ท่านจะมีความขัดสนในเรื่องของการเงินการบริหารการเงินอาจจะเหน็ดเหนื่อยนิดนึงเอ่อแต่ว่าเป็นช่วงที่เอ่อสั้นๆนะคะ เพราะว่าดาวพระศุกร์เองเนี่ยได้ตำแหน่งอุจจาวิราชในตำแหน่งนี้ เพื่อเตรียมตัวที่จะยกย้ายไปเป็นตำแหน่งมหาอุดในเดือนถัดไปแล้ว และในเดือนถัดไปในเรื่องของการเงินก็จะคลี่คลายหลังหลังวันที่สามสิบเมษายนเป็นต้นไป เรื่องการเงินก็จะคลี่คลาย แต่ว่าในเดือนเมษายนนี้ขอให้วางแผนให้ดี อย่าให้ใครหยิบยืมเงินแล้วบางทีอาจจะไม่ได้คืนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่พ่อมดเมอร์ลินเพื่อดูรายละเอียดกันเพิ่มเติม ในส่วนของการเงินการงานและความรักกันอีกนะคะ ค่ะ ไพ่พ่อมดเมอร์ลินขึ้นมาแล้วนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ ไพ่พ่อมดเมอร์ลินขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะว่าชาวลัคนาราศีกันย์มีความเหน็ดเหนื่อยและมีความบอบช้ำมาค่อนข้างหนักหน่วงเลยนะคะ แต่มาในเดือนนี้ท่านบอกว่ากำลังจะมีคนที่เป็นคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของท่าน และเป็นคนที่นำพาความสุขและความสดใสมาให้ชีวิตท่าน และยังหมายและยังหมายความรวมถึงความรักที่มาจากแดนไกล เดินทางมาถึงตัวท่านแล้วนะคะ ในเดือนนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ดีงามสำหรับคนที่ยังโสดอยู่ ขอแสดงความยินดีด้วยเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าไพ่พ่อมดเมอร์ลินขึ้นมาสวยมากๆ โดยเฉพาะในเรื่องของความรัก เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภก็จะเป็นโชคลาภทางด้านความรักซะมากกว่า จะมีความรักมาถึงตัวท่านนะคะ เอ่อ ต้องบอกว่าความรักครั้งนี้เป็นความรักที่ดี เป็นความรักที่สวยงาม และเป็นความรักที่จะมั่นคงด้วยนะคะ ท่านมีโอกาสจะได้พบเจอกับ เอ่อ คู่ครองที่มีความมั่นคงมา ไม่ได้มาแบบตัวเปล่าแน่นอนค่ะ แต่ในขณะที่ท่านดวงดีดวงขึ้นขนาดนี้ สิ่งที่ท่านจะต้องได้พบเจอก็คือในเรื่องของ เอ่อ ความทุกข์ใจและก็ความต้องการความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิทหรือว่าพี่น้องใกล้ชิดนะคะ มีเรื่องบางอย่างที่ท่านอาจจะต้องเข้าไปช่วยเหลือพวกเขาเหล่านั้นด้วยนะคะ แต่ดูจากแนวโน้มของไพ่พ่อมดเมอร์ลินจะไปหนักไปทางเรื่องของเพื่อนฝูงมากกว่า ในเรื่องของครอบครัวไม่น่ามีปัญหาอะไรนะคะ และในเรื่องของการเงินต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีกันย์กำลังจะได้ร่วมทำโปรเจกต์ใหม่ๆ ซึ่งเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆ อาจจะขยับขยายชีวิตครั้งสำคัญในชีวิตของท่านเลยนะคะ หรือบางทีอาจจะได้ร่วมโปรเจกต์กับคนรักด้วยนะคะ อันนี้คือสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ เพราะว่าในเดือนนี้ค่อนข้างชัดเจนในเรื่องของการงานและการเงินจะมาพร้อมกันนะคะ แล้วก็จะทำให้ท่านเนี่ยได้มีโอกาสวางแผนกับการสร้างงานใหม่สร้างอาชีพใหม่ให้กับชีวิตท่านเลยนะคะ แต่ในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของการเงินต้องบอกว่าในเดือนเมษายนนี้ยังไม่มีโชคลาภทางการเงิน เพราะว่าโชคลาภของท่านจะหนักไปทางความรักซะมากกว่า อันนี้ก็คือเป็นการบอกโดยไพ่พ่อมดเมอร์ลินนะคะ ค่ะและสำหรับในเรื่องของสุขภาพที่ไพ่พ่อมดเมอร์ลินขึ้นมาก็คือ อยากจะเตือนชาวลัคนาราศีกันย์นิดนึงในช่วงเดือนเมษายนนี้ ขอให้ตรวจเช็คในเรื่องของเลือดลม รู้สึกว่าจะอาจจะมีเกี่ยวกับโรคภัยที่มาทางลมด้วยนะคะ บางทีอาจจะหมายถึงโรคติดต่อที่มาทางลมด้วยโควิดก็มีส่วนนะคะ ขอให้ระมัดระวังในเรื่องนี้นะคะ และยังหมายความรวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านหรือในครอบครัวหรือผู้ใหญ่ที่ท่านนับถือด้วยนะคะ ยังมีเอ่ออยู่บ้างที่จะต้องดูแลเอาใจใส่สุขภาพของท่าน แต่ท่านก็จะได้พบเจอกับหมอผู้รักษาที่ดีและทำให้หายป่วยหายไข้ได้และกลับมามีสุขภาพที่แข็งแรงได้นะคะ เพียงแค่ขอให้ท่านอย่าละเลย ให้ตรวจเช็คบุคคลรอบข้างด้วย เพื่อได้รับการรักษาอย่างถูกต้องนะคะค่ะสำหรับภาพรวมของชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนเมษายนก็จะประมาณนี้นะคะ ซึ่งถือว่าโดยภาพรวมแล้วเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆ และเป็นช่วงเวลาที่สำคัญของชีวิตท่าน ที่กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครั้งสำคัญจากนี้ไปยาวๆเลยนะคะ ขอขอบคุณมากๆนะคะที่ให้เกียรติติดตามช่อง HoroNewGen และพบกันใหม่เดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ